เอาละครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ผมจะไปหาเสบียงก็จะไปล่าสัตว์ตัดต้นไม้สัตว์ในแถวบริเวณนี้ผมก็ได้จัดการไปหมดแล้วแหละมันก็ไม่เกิดแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าต้องไปหาที่แถวบริเวณฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปผมต้องเตรียมเตียงนอนไปด้วยเผื่อบางทีมันอาจจะมืดกลางทาง เอาล่ะเดี๋ยวต้องไปเตรียมของก่อนเลยตอนนี้ขอเคลียร์ของนะครับล่าสุดเมื่อคลิปที่แล้วผมก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านเลยเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเก็บของไว้ก่อนเลยคลิปนี้เสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยครับเพราะว่าเป็นหวัดนั่นเอง1 ปีเป็นหวัดอยู่ 4-5 ครั้งเลยไม่ได้เกินไปนะครับวันนี้อากาศนี่ก็แปรปรวนมากเลยนะครับเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ไม่หนาวสลับกันไปสลับกันมา เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงอะไร เสียงเท้าอะไรสักอย่างแล้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ย สงสัยเหมือนกันไม่น่าจะใช่อะไรอาจจะเป็นของตกแต่งก็ได้เอาล่ะเดี๋ยวเก็บของที่เราไม่ได้ใช้ไปก่อนเลยอันนี้เก็บไปอันนี้เก็บแร่ทองแดงเก็บตอนนี้ถ้ำของผมก็ยังขุดไม่ถึงไหนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย ของที่ผมจะเตรียมไปก็จะเป็นนี่เลยสิ่งสำคัญอาวุธนั่นเอง M1911A1 โอ้ชื่ออะไรจะยาวขนาดนั้นเนี่ย แล้วก็กระสุนนี่มีหรือเปล่าเนี่ยมี27นัดมีนิดเดียวเองตอนนี้มีขนแกะเพิ่มโอเคเดี๋ยว craft เตียงนอนเพิ่มนะครับ เตียงนอนโต๊ะ craft อยู่ไหนวะเนี่ยโต๊ะ craft อยู่ตรงนี้หรือเปล่าโอ้ดูดิอาหารลดไปเยอะมากตอนนี้เหลือ3ขีดเองต้องกินอาหารเพิ่มพลังซะก่อน โอเคเต็ม โต๊ะ craft อยู่ไหนวะเนี่ยระหว่างที่ผมเล่นอยู่ผมก็ได้ยินเสียง Enderman นะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนได้ยินแค่เสียงมันว้าไปว้ามาเนี่ย มาเดี๋ยวต้อง craft เตียงนอนก่อนเอ้ยดูดิตรงนี้ยังไม่ได้ทำเลย ครับเตียงนอนมา1อันโอเคตอนนี้ก็ได้เตียงนอนมาเป็นเรียบร้อยตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ค่ำนะโอเคอีกนานอยู่กว่าจะค่ำไปเดี๋ยวเราไปหาเสบียงกันต่อเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องขุดหินก่อนเลยนะครับเพราะว่าต้องเอาไปทำอุปกรณ์ด้วยทำขวานทำ pickaxe แต่บางทีมันพังกลางทางไม่รู้ว่าผมจะทำทันหรือเปล่านะ ถ้าซอมบี้มาก่อนเนี่ย มาคลิปที่แล้วก็โหดเอาเรื่องอยู่นะครับเจอพระจันทร์สีเลือดเนี่ย ซอมบี้ไม่โคตรโหดเลยระหว่างที่ผมออกไปแล้วผมเจอพระจันทร์สีเลือดจะเป็นยังไงวะเนี่ยน่าดีนอนไม่ได้ด้วยนะ ถ้านอนไม่ได้คงต้องขุดหลุมแล้วก็ฝังตัวเองอยู่ใต้ดินระหว่างนี้ก็ต้องดูรอบๆไปแถวบริเวณนี้ก่อนเผื่อจะมีสัตว์ drop มีหรือเปล่าไม่มีเงียบกริบเลยเอาวะซอมบี้มาวะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวเดียวตัวเดียว ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเป็นห่วงหน่อยก็ดี อย่างน้อยมันก็มีแค่ตัวเดียวนะครับถ้าอย่างมากก็มีเยอะ โอเคอุ้ยพังว่ะ โต๊ะ craft ไม่ได้เอามาด้วยเดี๋ยวต้อง craft โต๊ะ craft เพิ่มครับ craft โต๊ะ craft เพิ่มมันจะ craft เยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ย ต้อง craft เป็นขวานไม้ stick ไม่มีงั้น craft ไม้ stick มาแล้วก็ตามด้วยขวานนี่จะเลือกขวานเลือกดาบเนี่ย ถ้าดาบ damage 5ขวาน damage 9งั้นเลือกขวานแล้วกัน โอเคไปเดี๋ยวเราไปล่าเนื้อกันต่อเดี๋ยวต้นไม้ค่อยตัดนะตอนนี้ต้องล่าเนื้อก่อนตอนนี้ก็อยากจะทำฟาร์มข้าวนะแต่อุปกรณ์ไม่เพียงพอ ไม่มีน้ำมันเองตอนนี้ผมต้องการถังเหล็กอะ เพราะว่าเอาไปตักน้ำแล้วก็มาทำฟาร์มแต่ไม่เป็นไรผมก็มีนะนี่มีตั้ง4ก้อนเลย ตอนนี้ใกล้มืดแล้วตอนนี้ใกล้มืดแล้วต้องดูเวลาด้วย โอ้ทำไมมัน delay จังเลยวะเนี่ย อุ้ยลมแรงว่ะลมแรงว่ะ ระหว่างนี้อาจจะเจอซอมบี้กลางทางครับมีม้าด้วยฝั่งนู้น มีม้าตรงนี้มีถ้ำว่ะ ต้องขอแวะดูหน่อยไม่มีอะไรนอกจากฐานเดี๋ยวต้องถอยออกมาเลยไม่เสี่ยงที่จะเข้าไปนะเข้าไปกันก็ไม่รอดอยู่ดีถ้ามีซอมบี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดแค่ตัวเดียวนะครับมันเกิด 3-4 ตัวเลยสู้ไม่ไหวหรอกเพราะว่ามันโหดด้วย ระหว่างนี้ก็ยังไม่เจอสัตว์เลย รู้สึกว่าด้านหน้าจะเห็นนะมีแกะ ตอนนี้เห็นแกะหนึ่งตัว หรือเปล่าเฮ้ยอ๋อเป็นท่อนไม้นึกว่าแกะ เป็นท่อนไม้ที่มันล้มอ่ะเหมือนผมจะเห็นอะไรด้านหน้านี่มันคือเฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็น ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้นี่มันเป็น สัตว์ในตัวเกมหรือเป็นสัตว์ทางตัวมอดอันนี้อาจจะเป็นสัตว์จากตัวมอดหรือเปล่านะไม่แน่ใจใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาทำเลในการนอนก่อนถ้าค่ำปุ๊บผมจะนอนปั๊บเลย เฮ้ยทำไมนอนไม่ได้ปะไม่ใช่มันวางเตียงนอนไม่ได้เมื่อกี้น่าจะติดเศษไอ้ต้นหญ้าพวกนี้นะ นอนได้ยังนอนได้ยัง ยังนอนไม่ได้อีก เอาแล้วจังหวะนี้ ต้องขอสำรวจพื้นที่แถวบริเวณนี้ก่อนว่ามันเป็นยังไงโอ้มองไม่ทันมองไม่ทันอุ้ยมืดแล้วมืดแล้ว โอเค แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าผมข้ามน้ำตรงนี้ไปจะเป็นไงวะเนี่ยมันมีจระเข้เปล่าวะ ไม่แน่ไม่แน่ แล้วนี่คือ อีกาดำมีเนื้อให้ไหมไม่มีนอกจากขนไก่เหมือนจะเห็นอะไรด้านหน้า เป็นแมลงสีฟ้านกหรือเปล่าเนี่ยต้องขอมาดูก่อนอ๋อเป็นนกจริงด้วย ตอนนี้คือต้องการเนื้อครับต้องการเนื้อ ถ้าเจอโครงกระดูกก็เก็บมาด้วยเพราะว่าจะไปทำเป็นปุ๋ย แล้วก็ทำฟาร์มข้าว ไม่รู้ว่าผมจะรอดกลับไปหรือเปล่า ก็คงจะรอดแหละเดี๋ยวตอนนี้ต้องเดินถอยกันก่อนเลยเมื่อกี้เกือบไปแล้วนี่ ตัวอันตรายครับตัวอันตรายหมีนั่นเองอ้าวฝนตกซะด้วย เอาแล้วไงเอาแล้วไงซอมบี้มันจะเกิดนะครับซอมบี้มันจะเกิด เกิดไม่เยอะหรอกแต่มันก็เกิดอยู่ดีเกิดไม่เยอะนะ เดินถอยลงล่างเลยแล้วอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยมีของหรือเปล่าไม่มีว่ะฝนตกแบบนี้มองยากด้วยนะครับ ถ้ามีหมีด้านหน้าก็คงไม่รู้ตัวหรอก เฮ้ยหมูตอนนี้เจอหมู ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ผมยังไม่เคยมาแล้วทำไมรอบนี้ไม่กระตุกวะไม่กระตุกก็ถือว่าดีแหละ จากปกติแล้วจุดไหนที่ผมไม่เคยมามันก็จะกระตุกนะแต่นี้ไม่กระตุกเลยถือว่าดีไปครับ โอเคตอนนี้ได้เนื้อมาเยอะพอสมควร เมื่อกี้เห็นมีเศษเนื้ออ๋อนี่ไงมี หมาป่าตรงนี้ มันกัดไอ้นี่มาวะไม่กัดวัวนะ เดี๋ยวเดินไปต่อเลยครับตอนนี้ต้องเดินต่อมีเนื้อตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นโอ้เนื้อเยอะเลยตรงนี้ด้วย ถือว่าดีครับถือว่าดี ตอนนี้ยังไม่ทำฟาร์มเลยอ่ะอยากทำฟาร์มมากตอนนี้ฟาร์มที่ผมจะทำก็จะเป็นฟาร์มสัตว์นะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือฟาร์มข้าวเองฟาร์มข้าวฟาร์มมันฝรั่งอะไรประมาณนี้เนี่ย ที่มันเป็นฟาร์มพืชอ่ะในป่าเนี่ยมันดูแบบน่ากลัวยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย ในป่ามันดูแบบน่ากลัวมากไอ้ตรงนี้มีทราย เอาว่ะมีทรายมีทรายงี้ก็ขุดทรายไปทำเป็นกระจกเลยเพราะว่าบ้านยังทำไม่เสร็จ เอ๊ะตรงนี้มันดูคุ้นๆนะครับเนี่ยแล้ว อะไรวะเนี่ย เป็นเปลือกหอยไม่รู้ไว้ทำอะไรเปลือกหอยเนี่ย ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ขุดทรายมาก่อนเลย ตอนนี้ก็จำเป็นนะครับทรายเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าซอมบี้มันสามารถขุดกระจกได้หรือเปล่า ผมว่ามันก็น่าจะขุดไม่ได้นะขุดไม่ได้หรอกแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเก็บมา มันคืออะไรสักอย่างไม่รู้แต่ก็เก็บให้หมด เดี๋ยวลองตัดไม้ไอ้ต้นนี้ด้วย ถ้าเราคราฟมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ถ้าเราคราฟ อ๋อก็เป็นไม้ธรรมดา อันนี้น่าจะเป็นไม้จากตัวเกมนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามการอัปเดตของเกมครับก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนมันเป็นของตัวเกมอันไหนเป็นของตัว mod เนี่ย ก็ถามคนดูแล้วกันเผื่อใครที่รู้เดี๋ยวต้องหาเนื้อให้ได้เยอะเลย เมื่อกี้ผมมาจากฝั่งไหนวะมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมน่าจะมาจากฝั่งนี้แหละ ตอนนี้ต้องขอทำอุปกรณ์เพิ่มต้องทำเป็น shovel ครับ shovel ไม่มีว่ะไม่เป็นไรครับใหม่ก็ได้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรในการขุดนะถึงมันจะได้เนี่ย ไอของที่มัน drop ตรงพื้น ไม่รู้ว่าคืออะไร ต้องใช้มือเปล่าเหรอประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอนะ64อ่ะประมาณนี้แหละแล้วก็ขุดเอาโต๊ะ craft มาด้วย ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับ เมื่อกี้ผมมาจากฝั่งไหนน่าจะมาจากฝั่งนี้นะเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็หลงพอดีว่าเดินเพลินไงก็อาจจะหลงโอ๊ยโอ๊ยอู้ตกใจหมดตกใจหมด โอ้สับทีเดียวกระจายเลยเมื่อกี้แล้วจุดไหนมันเป็นจุดกลับบ้านผมเนี่ยอ๋อโอเคไปฝั่งนู้นตอนนี้ผมน่าจะเดินเป็นเส้นตรงนะครับเดินเส้นตรงมาจากฝั่งนู้นเลย ตอนนี้ยังมองเห็นพระอาทิตย์อยู่ ก็คงไม่น่าจะยากอะไรในการมองเวลานะมีสัตว์ดอกอีกไหมเนี่ยไม่น่าจะมีแล้ว เดี๋ยวต้องขอดูเนื้อก่อนไปพื้นที่โล่งๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมวนกลับมาที่เดิมนี่หว่า เอาวนกลับมาที่เดิมเฉย ไม่เป็นไร ต้องขอดูของก่อนตอนนี้เนื้อหมูได้7เนื้อวัวได้12เนื้อแกะได้8แล้วมีเนื้อไก่ไหมเนื้อไก่ไม่มีว่ะ ตอนนี้ยังไม่เจอไก่เลย เอาล่ะเดี๋ยวเดินกลับที่เดิมกันเหมือนผมเห็นอะไรฝั่งนู้นนะ เฮ้ย amethyst มาเนี่ยเดี๋ยว amethyst มาเกิดตรงนี้เหรอ ต้องขอไปดูต้องขอไปดูอันนี้ไงเจอไก่แล้วตอนนี้ผมเจอไก่แล้ว1ฝูง อุ้ยเยอะเลยเยอะเลยไก่ drop เยอะเลย อันนี้น่าอยู่เป็นครอบครัว ตอนนี้ต้องเอามันมาทำเป็นอาหารก่อน อาหารนี้จำเป็นสุดแล้วตอนนี้ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อาหารสำเร็จรูปโอเคกินไปก่อนเนื้อย่าง ต้องหาจังหวะนอนด้วย งั้นวางเตียงนอนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเจอ amethyst นะดูดิมันมาเกิดตรงนี้แหละ เอาแล้วเอาแล้วเสียงลมก็มา ตอนนี้โคตรหลอนหูเลย โอเคครับ ช้าแล้ว ไก่ไม่ขันว่ะไก่ไม่ขันว่ะ นัดเดียวนัดเดียว เนี่ยมันมีเสียงลมแบบโคตรดังอะ เอาล่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันดีกว่านะนี่เลย เมทิสยิงด้วย ต้องขอดูให้มันชัวร์ก่อนเฮ้ย เสียงอะไรวะ นั่นคืออะไร อ๋ออินซีมีอินซีเฉยเลยมันใช่ amethyst ปะเนี่ยไม่แน่ใจว่ะ เฮ้ยใช่ว่ะใช่ว่ะโอเคสิ่งที่ผมเห็นตรงนั้นกับเห็นตรงนี้มันคนละอย่างกันเลยนี่หว่า amethyst ชิ้นเล็กๆเองนี่เหรอ เฮ้ยตอนที่ผมอยู่ไกลๆผมเห็นทำไมมันดูชิ้นใหญ่จังเลยเนี่ยดูชิ้นใหญ่มากอาจจะเป็นเพราะนี่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่านี่เนี่ยเพราะดอกไม้เนี่ย โอ้ตอนนี้เจอ biome ใหม่นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยอันนี้เป็นหินสีขาวแล้วก็ในแถวบริเวณนี้มี amethyst แบบว่า drop เยอะมาก ก็น่าจะเป็นเขตของมันแหละ ในนี้ยังไงดีวะเนี่ยว่าจะเข้าไปสักหน่อยพอดีว่าเห็นเหล็กครับเดี๋ยวนะต้องดูอุปกรณ์ก่อน pickaxe มีมา ต้องขอหาอะไรเสริมก่อนก็คือเหล็กกันเอง ตอนนี้ pickaxe ก็ใกล้จะพังกันด้วยได้เหล็กมา2อันนี้คืออะไรวะเนี่ย แร่เหรอ เอ้ย อ้าวต้องใช้ pickaxe เหล็กครับในการขุด ไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคโอเค เดี๋ยวไว้ถ้ามี pickaxe เหล็กก่อนเดี๋ยวค่อยมาขุดอันนี้ ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็มีฐานด้วยฐานยังไม่จำเป็นตอนนี้เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วไม่รู้จะกลับถูกหรือเปล่าเนี่ยได้เวลาสับตีนแตกครับจังหวะนี้แมลงวันตัวใหญ่มากแมลงวันตัวนี้มันไปดูดเลือดซอมบี้นะก่อนอันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยมันไปดูดเลือดซอมบี้เฉยไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะดูดเลือดผมหรือเปล่าก็คงไม่น่าจะดูดหรอกมั้ง ผมสะอาดเกินไปไงมันก็เลยไม่ดูดหรอก เมื่อกี้มาจากฝั่งไหนวะน่าจะมาจากฝั่งนี้นะ โอเคใช่ใช่จำตรงนี้ได้อยู่ระหว่างที่ผมวิ่งเนี่ยก็จะเจอทองด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเอาทองไปทำอะไร ตอนนี้ยังไม่น่าจะได้ใช้หรอกเดี๋ยวในอนาคตได้ใช้อย่างแน่นอน เฮ้ยถ้าผมตีจะเป็นไงวะเนี่ยไม่กล้าเสี่ยงว่ะเอาจริงๆนะ ลองอะไรเนี่ยฟังเสียงมันฟังเสียงมัน จะเป็นเขียดหรือเป็นลิงวะเนี่ย เอาจริงดิจะเป็นเขียดหรือเป็นลิงวะตรงนี้เป็นถ้ำว่ะจะลงไปสำรวจดีไหมก็คงจะไม่นะเพราะว่าซอมบี้ไม่โหดไง ซอมบี้ตัวเดียวผมจะไม่ว่าเลยมา 4-5 ตัวนี้ไม่ไหวเอาจริงนะตัวเดียวก็ยากกันแหละเพราะว่ามันวิ่งไวด้วยไงซอมบี้พวกนี้ วิ่งไวแล้วก็ตีแรงด้วยก็เลยไม่ค่อยอยากจะสู้เท่าไหร่ตอนนี้ผมวิ่งมาตรงไหนสักที่ยังไม่เจอวี่แววว่าจะกลับบ้านได้เลย อ่ะระหว่างนี้ก็ต้องขอฟาร์มเนื้อไปก่อนเลย ผมไม่ได้ดูพิกัดด้วยนะครับก็เลยไม่เปิดพิกัดเนี่ยว่าก่อนหน้านี้ผมอยู่ที่พิกัดเท่าไหร่ ก็คงอยู่ใกล้ๆแล้วแหละเฮ้ยนั่นไงโอเคเจอแล้วนึกว่าจะกลับไม่ถูกเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปเคลียร์ของในตัวด้วยของในตัวคือบอกเลยว่ามีแต่ขยะเลยอะ ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนบ้างเนี่ยอยู่มาถึงตอนนี้แล้วผมยังไม่เจอพ่อค้าเร่ร่อนเลยสักตัว ถ้าเจอพ่อค้าเร่ร่อนจะดีมากเลยนะเพราะว่าจะเอาเชือกแล้วก็ไปลากสัตว์ในแถวบริเวณนี้มาเลี้ยงมันก็จะมีอยู่หลายจุดเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้ไปดูก็จะเป็นฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยหลายจุดเลย ตรงนี้ก็น่าไปนะ เดี๋ยวไว้มีเวลาค่อยไปตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์ของเสร็จเป็นเรียบร้อยนี่เลยก็อยู่ในนี้หมดเดี๋ยวต้องมาเอาของเข้าตัวก่อนจะเป็นพวกเนื้อเดี๋ยวนะเหล็กผมหายไปไหนวะอ๋อเหล็กอยู่นี่เดี๋ยวเผาเหล็กไปต่อเลย ตอนนี้เหล็กมี2รวมแล้วเป็น6เพราะว่าต้องคราฟของเพิ่มอ่ะต้องคราฟขวาน อันไหนสำคัญสุดวะเนี่ย pickaxe กับขวานงั้นตอนนี้ก็คงจะต้องเป็นขวาน เพราะจะตัดต้นไม้ด้วย แล้วโต๊ะ craft โอ้โต๊ะ craft ไม่มีอีกไม่เป็นไรเพิ่ง craft มาเมื่อกี้เลยงั้นก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ craft ตอนนี้ได้ขวานมาหนึ่งเล่มแล้วครับ สิ่งที่ผมต้องทำอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเตาเผาเอง ต้องทำเตาเผาเพิ่มอ่ะนี่เลย ไม้ต้องการไม้4เอาไว้ทำเป็น smoker มันมีไม้แค่ต้นเดียวเหรอทำไมมีน้อยจังเลยเนี่ย ไม้น้อยมาก อันนี้เป็นอะไรไม้โอ๊กเหรอโอเคนี่เป็นไม้โอ๊ก ก็ถือว่าดีนะครับที่ขุดไปแล้วใบไม้มันหายเลยจะไม่ได้เกะกะ อ่ะอันนี้หายเอาไม่หายอีกทีนี้ ต้องหาต้นไม้ที่มันขุดได้หลายต้นอ่ะ อันนี้แค่ต้นเดียว ต้นเดียวก็เอาตอนนี้ ครับ smoker มาโอเคแล้วก็ต้องหาถ่านเพิ่ม อย่าบอกนะไม่มีถ่านถ่านมี5แค่นี้เหรอโอ้ถ่านโคตรน้อยเลยอันนี้มี2รวมๆแล้วเป็น9ครับเดี๋ยวมาย่างเนื้อกันต่อเลย ใส่ถ่านไปอันนี้แล้วก็แบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่ง ต้องเผาหลายเตาเผื่อจะได้แบบให้มันไวๆไง โอเคอันนี้มีเท่าไหร่เนี่ย12อันนี้มี9โอเคเดี๋ยวต้องรอก่อนระหว่างที่ผมรอให้เนื้อเผาเสร็จต้องไปขุดไม้ก่อนเลยเดี๋ยวนะสิ่งที่ขาดไปตอนนี้ก็คือเตียงนอนเองต้องมีเตียงนอนต้องหาทำเลในการวางเตียงนอนงั้นวางตรงนี้แล้วกัน รอนอนเลย เดี๋ยวมาตัดกันตัดต้นไม้ ตรงนี้ต้นไม้เยอะมานี่ยังไม่ได้ลง Data Pack ตัดต้นไม้ทีเดียวเลยนะครับเนี่ยตัดปุ๊บหายปั๊บอ่ะอยากได้ตอนนั้นนะมันตัดไว แล้วก็ฟาร์มไว้ด้วยตอนนี้คือไม่อยากปล่อยให้มันค่ำนานนะครับถ้าปล่อยให้มันค่ำนานเดี๋ยวซอมบี้มันเกิดเลย เอาแล้วนอนเลยนอนเลย ตอนนี้ยังไม่พร้อมในการบวกกับซอมบี้นะครับเดี๋ยวให้พร้อมก่อนค่อยบวกกับพวกมันผมต้องได้ชุดเกราะแล้วก็อาวุธโหดๆก่อนแล้วค่อยปะทะกับพวกซอมบี้ โอ้แต่ไอตอนคลิปแรกก็บอกเลยปะทะกันกับซอมบี้โคตรโหดอ่ะ ตอนกลางคืนนี่ผมแบบว่าวิ่งบวกมากเลยตอนนั้น วิ่งแบบไม่กลัวอะไรเลย มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนั่นก็คือ การเผากระจก แต่ไม่มีถ่านอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องเอาเป็นไม้ birch นะครับไม้ birch ในการทำถ่าน โอเคได้อยู่ได้อยู่ ว่าไม้ birch ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นไม้สีขาวผมชอบไม้โอ๊กนะครับ ไม้โอ๊กมันดูสวยดีอ่ะ พูดแบบนี้ไม้ birch ก็น้อยใจสิเอาจริงก็ชอบทุกไม้แหละแต่ชอบไม้ birch เอาไปทำฐาน ตามจริงก็ชอบทุกไม้แหละเหมือนจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างที่แถวบริเวณนี้ ซอมบี้ป่ะวะได้ยินเสียงอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว ตรงไหนสักที่ ได้ยินแค่เสียงแต่ไม่เจอตัว ตอนนี้ผมตัดไม้โอ๊กได้28ไม้ birch ตัดได้16ยังได้น้อยอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยไม้ได้น้อยมาก เฮ้ยอ๋อผมว่าเสียงอะไรเสียงลาวาเองตอนแรกก็นึกว่าเสียงซอมบี้ แต่ต้องระวังตัวเข้าไว้เผื่อบางทีมันอาจจะไม่ใช่เสียงลาวาก็ได้ แต่มันก็เสียงแบบนี้เลยนะตอนนี้ได้ไม้ birch 38แล้วก็ไม้โอ๊ก28เหมือนเดิม เดี๋ยวว่าพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปทำกระจกด้วยอันนี้เบอร์รี่เก็บมาก่อนเอาไว้ปลูก เอาไว้ทำฟาร์มเบอร์รี่ มันจะมีวิธีการทำฟาร์มเบอร์รี่นะครับโดยที่ไม่ถูกหนามอ่ะอ๋อต้องกดย่องก่อนนี่หว่าลืมไป ต้องกดย่องก่อนถึงจะไม่โดนหนามเบอร์รี่ เอาวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้แล้วกันปลูกไว้ปลูกไว้ รอให้มันขยายพันธุ์เพิ่มอาจจะเป็นกับดักก็ได้เบอร์รี่ก็สามารถทำเป็นกับดักซอมบี้นะครับวางไว้บริเวณรอบๆบ้านเนี่ยแล้วมันก็เดินเข้ามาไม่ได้อันนี้เป็นความคิดที่ดีเลยนะครับเนี่ย แต่ก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ก็ช่วยอยู่ดีเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องมาดูของที่เผาไปก่อนอันนี้เผาหมดแล้ว แล้วก็อันไหนที่ยังไม่ได้เผาโอเคไม่มีแล้วนอกจากไม้เดี๋ยวตอนนี้ต้องเผาไม้ก่อน เผาไม้ทำฐาน เผาไป39ชิ้นตอนนี้อยากได้เตาเผาเพิ่มอ่ะเดี๋ยวต้องหาหินก่อนตอนนี้ต้องการหินแค่เดียว ไม่มี pickaxe ว่ะ pickaxe พังไปแล้วไม่เป็นไรครับใหม่ก็ได้ต้องใช้นี่เลย ตอนนี้ต้องใช้เป็น pickaxe หินไปก่อนนะต้องประหยัดเหล็ก เหล็กสำคัญสุดแล้วตอนนี้เนี่ยต้องประหยัดไปก่อนผมจะใช้เหล็กในการขุดเหมืองเท่านั้นนะ มันจะได้แบบ ก็ไม่ได้ไม่เสียนี่หว่า ถ้าขุดไปแล้วไม่เจอเพชรก็ไม่ได้เลย ไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ต้อง craft นี่เลย เตาเผา แล้วก็วางไว้ตรงนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้วางของมันเป็นระเบียบตอนนี้ก็วางแบบนี้ไปก่อน ตอนนี้ได้มา9ชิ้นโอเคเดี๋ยวเผากระจกกันต่อเลยครับ กระจกดินทราย64เผาให้หมดนี้เลยแล้วกันแมลงวันตัวนี้เป็นอะไรวะเนี่ย มาบินวนเฉยจะดูดเลือดผมเหรอ ฮะไม่ให้ดูดหรอกเดี๋ยวเข้าบ้านกันดีกว่า อันนี้ต้องเข้าบ้านเลยไม่กล้าอยู่ด้านนอกนะเดี๋ยวแมลงวันมันดูดเลือด ตอนนี้ได้กระจกมาแล้วทั้งหมด16ชิ้นเดี๋ยวค้าเป็นแผ่นเลยแล้วกันจะใช้เป็นแผ่นหรือใช้เป็นบล็อกเดียวเนี่ยถ้าใช้เป็นบล็อกมันจะดูแข็งแรงกว่าแต่ก็ไม่เกี่ยวหรอกเอาเป็นแผ่นดีกว่าจะได้ประหยัด ครับมาได้ทั้งหมด32ไม่รู้ว่าพอดีหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้33ไงไม่รู้เหมือนกันเอ้ยแต่ลืมไปว่าตรงนี้ไม่มีกระจกนี่ ก็น่าจะพอแหละ ขุดตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปกระจกเพิ่ม กระจกมี32มันน่าจะเหลือเลยแหละเหลือไปว่าเหลือเยอะมากแต่เป็นไรเผาให้หมดแล้วแหละดีแล้ว โอเค แล้วก็ตรงนี้ยังไงเดี๋ยวเนี่ยทำเป็นกระจกเหมือนกัน เอาละเสร็จแล้ว แล้วตรงนี้ก็ปิดไป ไม่ได้ใช้อะไร นี่ ตอนนี้บ้านก็ยังครับ ยังไม่เสร็จเหลือ ตรงไหนสักที่แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องแก้ไขนะครับ ต้องขุดออกแล้วก็ทำเป็น2บล็อกแบบนี้ ตรงกระจกเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมขาด cobblestone เฮ้ยเดี๋ยว มีใครสังเกตหรือเปล่าตอนที่ผมขุด อ๋อโอเค มันเป็นเพราะมุมกล้องนี่หว่าเนี่ยนะไอ้ตรงขอบกระจกเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ก็วางกระจกเสร็จเป็นเรียบร้อย ตอนนี้บ้านก็น่าอยู่ขึ้น ตรงนี้เป็นทางบันได อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ต้องขยายเพิ่มแถวบริเวณด้านข้างฝั่งนี้ ในการลงเหมืองก็ค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นนอกรอบกันนะ ต้องใช้เวลาขุดหน่อยเหมืองเนี่ย บ้านก็ถือว่าทำเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ เหลือแค่ต่อเติมแล้วก็ทำอะไรอีกเล็กๆน้อยๆ ผมว่าก็ไม่น้อยหรอก ก็มากเลยแหละ เดี๋ยวทำเป็น จะเรียกเป็นบ้านหรือเป็นบังเกอร์เดี๋ยวเนี่ย ถ้าทำเป็นบ้านมันก็เป็นบ้านครับ ถ้าทำเป็นบังเกอร์มันก็เป็นบังเกอร์ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เอาล่ะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโหมดซอมบี้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม